วันนี้ก็จะพามาพบกับรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ เป็นรถ Luxury Car นะคุณผู้ชมนะ แต่วันนี้เอามาขายในราคา Eco Car กันเลยครับ คันนี้เป็นเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 HV เป็นเกรดรุ่น Navigation นะครับ ส่วนเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมครับ เป็นเจ้า CAMRY 2.5 HV นะครับ คันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวก่อนไอ้คันเทาเมื่อกี้นิดนึง กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfect Car Channel ครับบัคคุณหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะพามาพบกับรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ2คันเลย 2 สี 2 แบบ 2 สไตล์นะครับต้องบอกว่า 2 คันนี้ที่ผมพามาดูนะครับคันหนึ่งป้ายแดงขาย1.8 ล้านนะครับส่วนอีกคันหนึ่งป้ายแดงก็ขายกัน1.6 ล้านนะครับวันนี้เอามาขายเรียกว่าในราคา Luxury เป็นรถ Luxury Car นะคุณผู้ชมนะแต่วันนี้เอามาขายในราคา Eco Car กันเลยครับเดี๋ยวมาเริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะ คันนี้เป็นเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 HV เป็นเกรดรุ่น Navigation นะครับ พูดภาษาบ้านๆเลยแล้วกันคือตัวรองท็อปนะครับ คันนี้เป็นปี 2016 เป็นเครื่องไฮบริดนะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบ Nickel Metal Hydride เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลทุกคันที่ Perfect Car เรานะครับ ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอเจอกับกอซื้อคืนเต็มราคานะครับ ส่วนการรับประกันหรือว่าเรื่องโปรโมชั่นเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปนะครับ วันนี้ขออนุญาตณตอนนี้นะ ขออนุญาตเดี๋ยวอัดในเรื่องสเปคในเรื่องราคาเรื่องค่างวดกันก่อนละกันนะอ่ะอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 12,000 บาท ตัวรองท็อปป้ายแดงขายกัน1.6 ล้านนะครับ CAMRY 2.5 HV ตัว NAVI นะครับ ส่วนตัวนี้ข้อดีของมันเลยคือสีมันหายากมากครับ ตอนผมขายป้ายแดงอยู่สีนี้นานๆโตโยต้าจะล้างอ่างสีที่นึง และถึงจะทำผลิตมาตามออเดอร์นะครับ คันนี้ใครหาอยู่ลองดูลองมาจับจองได้นะครับ รถดีไม่มีโดนให้ร้อยเต็ม100%นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะ ส่วนเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมครับ เป็นเจ้า CAMRY 2.5 HV นะครับ คันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวก่อนไอ้คันเทาเมื่อกี้นิดนึง คือเกียร์เนี่ยมันยังไม่ถุงนะครับ เป็นเกียร์ขั้นบันไดอยู่ ใครเล่น Camry เนี่ยจะรู้นะว่าถ้าเกิดเป็นเกียร์ถุงเนี่ย ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยจาก Airbag 7 ตัวก็จะเพิ่มเป็น 9 ตัวขึ้นมา ถ้าเป็นรุ่นน้ำมันนะครับ 2.0G จากไม่มี Memory Seat มันก็จะเพิ่มเข้ามาในรุ่นที่เป็นเกียร์ขั้นบันไดและเป็นเกียร์ถุงนะครับ แต่คันนี้ออปชั่นหลายอย่างเหนือกว่าครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่น Camry HV PREMIUM เป็นปี 15 นะครับ นั่นหมายความว่าเป็นตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ท็อปกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ เอาง่ายๆครับพวงมาลัยไฟฟ้า Air Nano E เบาะหลังปรับไฟฟ้า Toyota Safety Sense เตือนก่อนชนเบรกฉุกเฉินเตือนหลุดออกจากเลนคันนี้มีให้ครบหมดเลยนะคันนี้อยู่ราคาสุทธินะครับ 717,000 บาท ราคารวมโปรโมชั่นแล้วนะใครสนใจจับจองเบอร์โทรด้านล่างผมมั่นใจว่าคันนี้ไวแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 11,800 บาทนะครับและออกได้ออกง่ายได้ทุกอาชีพและออกได้จริงและได้ทั่วประเทศนะคุณผู้ชมนะมาเดี๋ยวผมพามาดูรอบคันกันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะขออนุญาตเริ่มจากเจ้าคันนี้ก่อนเป็นปี 16 เป็นเกียร์ถุงนะครับข้อดีคือแอร์แบ็กเพิ่มเติมเข้ามาอีก 2 ตัวนะครับอันนี้ก็สีเทา metallic สวยๆสีหายากเลยครับตามสไตล์ไฮบริดเลยตัวไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงกันชนด้านหน้าร่องกันชนร่องฝากระโปรงเท่ากันหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของห้องเครื่องกันอีกรอบหนึ่งนะให้ดูด้านข้างก่อนครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยเสมอเท่ากันทั้งคันตำหนิอะไรนี่ไม่มีเลยนะประตูสวยๆเลยอ่ะนี่ครับร่องฟงร่องไฟเท่ากันหมดนะครับอันนี้ผมอนุญาตพามาดูในมุมนี้ก่อนแล้วกัน body เดินเลาะด้านท้ายไม่ได้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ 4 จุดมีเท่ากันหมดนะครับรถโครงสร้างเดิม body เดิมนะครับขออนุญาตเปิดให้ดูแวบๆนึงก่อนแล้วกันนะ อ่ะลองดูได้เก็บของได้กว้างนะครับ2คันเนี่ย body เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันต่างกันตรงในเรื่องของฟังก์ชันที่ผมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะครับอ่ะคันนี้ 12,000 บาทเงินดาวน์ไม่ต้องใช้ข้อดีเป็นเกียร์ถุงก็ยากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูด้านในหน่อยนิดนึงครับ พวกระบบ lane sensing อะไรพวกนี้เขามีให้หมดนะคุณผู้ชมนะมีหมดครบ รถ Luxury Car ผู้บริหารป้ายแดงขายกัน1.6 ล้านนะเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวผมปรับเบาะมาหน่อยนิดนึงนะครับ เนี่ยครับออปชันมันก็จะเรียกว่าค่อนข้างครบมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Blind Spot Monitor มาพร้อมระบบ Rear Cross Traffic Alert พวกนะครับพวก RCTA เตือนจุดอับสายตามีครบ เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านท้ายมีโหมด Cruise Control มี Multi Function มีครบคันนี้ภายในเนี่ยครับให้100เต็ม 100% คันนี้ภายในสวยกริบมากๆเลยเป็นโทนสีเบจนะคุณผู้ชมนะครับ Wireless Charger มีให้นี่เกียร์ถุงนี่ครับเกียร์ถุง Airbag เพิ่มมาเป็น9ตัวนะมีม่านหลังไฟฟ้า seat ventilator มีให้นะครับ Air Nano E คนเป็นภูมิแพ้เนี่ยชอบมากโรคหอบหืดนะต้องมีอันนี้เลยอากาศห้องโดยสารของคุณเนี่ยมันจะ clean มากขึ้นนะครับมีเนนะครับแต่วันนี้เรายังไม่ใส่ map ให้นะเรายังไม่ใส่ SD card ให้เนี่ยครับเอามาขายในราคาเท่า Eco Car เลยครับตอนนี้คุณออกยาริสป้ายแดงคุณแพงกว่านี้แน่นอนนะครับวันนี้ผมเอามาเป็น Camry รถผู้บริหารป้ายแดงขายกันเป็นล้านนะครับดูฟังก์ชันเนี่ย รถผู้บริหารขนาดแท้เลยช่วงล่างไม่ต้องพูดครับ multi-link บวกกับ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับบอกเลยว่านั่งแล้วคุณจะเจออารมณ์แบบคนละ feel กันกับอัลติสแล้วกันเทียบแบรนด์เดียวกันเลยแล้วกัน อารมณ์ต่างกันกับอัลติสต่างกันกับ Civic ต่างกันกับตัว Sylphy นะครับแต่ว่าวันนี้ได้ Camry ครับฟรีดาวน์ได้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะครับมาเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันก่อนเดี๋ยวรายละเอียดโดยรวมการรับประกันหรือว่า roadside assistance ที่ซื้อเพิ่มเติมให้หรือว่าใครอยากได้ Fixman เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันนะ อันนี้สวยๆเลยห้องเครื่อง inverter generator ปั่นไฟแปลงกระแสตรงสลับเป็นตรงเหมือนเดิมครับดีครบใช้งานได้ แบตเขาเคลมรับประกัน 10 ปีนะครับ และแบตเตอรี่ไฮบริดบอกเลยว่าไม่ได้พังง่ายๆ และทุกวันนี้มันถูกแสนถูกมากใครไม่รู้จะหาข้อมูลที่ไหน โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวปาร์คยินดีแนะนำให้ห้องเครื่องเดิมไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีเยิ้ม อันนี้ตรวจสอบก่อนเอาเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนคันนี้ผมและคุณตากล้องแล้วก็ผู้จัดการไปซื้อเข้ามาเองนะครับ คันนี้น่าใช้มากครับผมบอกเลยว่าคุณต้องใช้อ่ะ คุณต้องโดนอ่ะ ปี 15 เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตร ผ่อนเดือนละ 11,800 บาทจบครับ สีดำหายาก อันนี้ยังไม่ได้ขัดให้นะ ขัดและจะเงา จะ clean จะดูน่าใช้กว่านี้อีก เดี๋ยวขออนุญาตคันนี้ขออนุญาตพาไปดูภายในก่อนแล้วกันนะ จุดเด่นภายในมันอลังการมาก โอ้โห ไม่ได้ feel แบบ feel top top มานานแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงพวงมาลัยลงหน่อย ครับ ก็มันจะเหมือนกับไอตัวเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูหมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่นี่เห็นไหมมันจะเพิ่มมา Lane Departure Alert นะครับ แล้วก็ Pre Collision System มาครับ แล้วก็ตัวมาพร้อมระบบ Dynamic Radar Cruise Control มันจะพ่วงมาให้กันเองให้เลยนะครับ ซึ่ง PCAT เนี่ยเขาก็ตั้งระยะได้เดี๋ยวว่ากันไป Blind Spot มีให้ครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปป้ายแดงขายกัน1.8 ล้านนะครับ ระบบ P-Crash Safety Alert หรือว่า Pre Collision System นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะ ชื่อเดียวกัน ไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรนะครับ สามารถตั้งระยะให้ห่างจากคันหน้าได้นะคุณผู้ชมนะ 30 เมตร 40 เมตร 50 เมตร คุณชอบแบบไหนคุณก็เลือกตั้งกันเอาได้นะครับ นี่ครับ จุดเด่น Highlight เลยครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มาพร้อม Memory Seat นะครับ สามารถเมมเข้ากับ Memory Seat ได้ อันนี้ผมชอบมากเลยนะ เอ้ย รถท็อปสุดผมมองว่ามันต้องออปชันอย่างเงี้ยมันโอเคนะครับ แล้วมัน 11,800 ครับคุณผู้ชม เงินดาวน์ก็ไม่ต้องใช้ รถก็เดิมรับประกันเรื่องโครงสร้างหมดเลยแต่ต่างกันตรงนี้นี่ถ้าเทียบกับไอ้คันเทาเมื่อกี้นะ คันเทาเมื่อกี้มันเกียร์ถุงใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นเกียร์ขั้นบันไดคุณผู้ชมนะ กล้องลงกล้องหลังอะไรทำงานได้หมดปกตินะครับ ก็แอร์แบ็ก7ตัว ดูจะได้สีหายาก แล้วก็แอร์แบ็กเยอะกว่า ส่วนอันนี้ได้เรื่องฟังก์ชันเพิ่มเข้ามา แล้วก็ตัว wireless charger มีให้ภายในคันนี้ก็ให้100เต็ม100%ครับ ขออนุญาตเดี๋ยวให้ตากล้อง insert เก็บภาพให้แล้วกันนะ Lane sensing อะไรพวกนี้เรามีให้หมด เดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันคุณผู้ชม โอ้โหฟังก์ชันครบ ฟังก์ชันครบมาก เออ เดี๋ยวลืมเลยจุดขายของตัว PREMIUM นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งพอดีผมเพิ่งกดไอ้นี่ไปดับเครื่องไป เดี๋ยวผมอนุญาตสตาร์ทอีกรอบหนึ่งหน่อย เดี๋ยวให้ตากล้องเก็บภาพไว้หน่อย ขออนุญาตนะครับ ตากล้องเดี๋ยวคุณเข้าไปดูเลย นี่ครับ นี่แหละครับ จุดขายของตัว PREMIUM เลย ผมขออนุญาตนั่งหน่อยแล้วกันนะ พอดีสภาพผมแตกมันงอไม่ได้ มันเลยขึ้นลำบากหน่อย นี่ครับเบาะหลังปรับไฟฟ้าเนี่ยครับรถผู้บริหารขนาดแท้ป้ายแดงขายกัน1.8 ล้านนะครับอ่ะอันนี้เบาะหลังปรับไฟฟ้า ส่วนอันนี้temp อุณหภูมินะครับ ก็แอร์เออลืมพูดแอร์มันเป็นแอร์3โซนนะถ้าเป็นตัว PREMIUM นะครับแอร์มันแยกเลยด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังแอร์3โซน ปรับม่านหลังตรงนี้ก็ได้ เปิดปิดตรงนี้ก็ได้ เบาะตรงนี้ก็ปรับไฟฟ้าพนักพิงไฟฟ้า ออปชันหลาย ๆ ตัวต้องเป็น Mercedes-Benz ตัว S-Class หรือว่า BMW Series 7 นะครับ ถึงจะมีฟังก์ชันแบบนี้มาให้เยอะเลยนะ Highlight อะดาราหลาย ๆ ท่านใช้เยอะมากนะครับ ตัว PREMIUM เยอะมากจริง ๆ นะ อันนี้ผม confirm ได้ตอนผมขายอยู่ก็เห็นหลายท่านมาซื้อเลยนะ สามารถควบคุม multifunction เครื่องเสียงเนี่ย เครื่องเสียงด้านหน้าครับ สามารถ control จากตรงนี้ได้เลยที่วางแก้วนงแก้วน้ำมีมาให้ครบเหมือน cocktail lounge ดีๆ แต่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยคุณผู้ชม คันนี้อย่าลืมนะ 11,800 บาทเงินดาวน์ไม่ต้องใช้ฟรีดาวน์กันไปเลยพี่ ใครสนใจเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบไปไหน เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นไปดูห้องเครื่องก่อน เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นที่เพิ่มเติมให้ด้วยครับ เดี๋ยวจัดให้อีกหลายหมื่นเลย เดี๋ยวไปดูหน้าคลิปกันครับ ไม่หน้าคลิปเดต้องบอกว่าหน้ารถ มา เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้ารถกันนะครับเต็นท์อยู่บางนาลาซาน 87 นะคุณผู้ชมนะ ใครอยากดูยังไงก็แจ้งกันได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ด้านหน้าห้องเครื่องเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ สวยๆ งามๆครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลย เครื่องไม่เยอะเหมือนเดิม อินเวอร์เตอร์ generator ใช้งานได้ดีปกตินะครับ การรับประกันแบตไฮบริดก็ยังมีอยู่นะคุณผู้ชมนะ นี่รถไม่โดนด้านหน้าตัวเปิดฝากระโปรงเดิมๆ ตัวแผงอ่านต่างๆ ไม่คดไม่งอนะคุณผู้ชมนะ สวยๆ งามๆพี่ ใครสนใจมาดูกันได้ครับ ผมขออนุญาตทวนราคาทั้ง 2 ตัวอีกทีนึงหน่อยนะครับ คันนี้เป็นเจ้ารุ่น HV PREMIUM เป็นตัวท็อปเป็นปี 15 เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ ยังไม่เป็นถุงนะ คันนี้อยู่ที่ 717,000 บาท ราคารวมโปรโมชั่นจอง 5,000 ลด 50,000 แล้วนะครับ ส่วนคันนี้ราคา 737,000 บาท ได้ปีใหม่กว่าปีหนึ่ง HV NAVI เป็นปี 16 นะครับ เลขไมล์เท่ากันนะครับ 140,000 กิโลเมตรนะครับ ภายในเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้ได้สีได้เกียร์ถุงและก็แอร์แบ็กเพิ่มเป็น 9 ตัวนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน 2 อันนี้สภาพเห็นแล้ว แต่สิ่งที่คุณจะได้ถ้าเกิดคุณมาดูรถที่ Perfect Car นะครับ อย่างแรกเลยครับ การรับประกันหลังการขายเราไม่ได้ขายทิ้งขายขว้างนะครับ รถทุกอย่างถ้าเจอตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ผมยินดีซื้อคืนเต็มราคาณที่วันที่คุณผู้ชมซื้อไปเลยนะคุณผู้ชมนะ ส่วนอย่างที่2ครับในเรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลเรามีให้ การเรียกว่าบริการ service หลังการขายแล้วกันครับ ผมซื้อบริการ service ของ Roadside Assistance ให้ 1 ปีเต็มๆนะครับ และใช้ได้ทั่วประเทศเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบตหมดยางแตกลืมกุญแจในรถ หรือว่าอยากได้รถเสียรถสไลด์รถลากจูงก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ออกได้ออกง่ายทุกอาชีพ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ใครอยู่ต่างจังหวัดเตรียมเอกสารไว้อย่างเดียวเลยคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวมีไฟแนนซ์วิ่งไปหาถึงหน้าบ้าน พร้อมรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ ซึ่งหลาย ๆ เคสที่ผมพูดมีรีวิวจริง ๆ เข้าไปดูตรง playlist ที่เขียนว่ารีวิวลูกค้ารับรถกันได้เลยนะครับ ย้ำนะครับ จัดโอนมูลค่ากว่า 20,000 บาท อันนี้เราไม่เก็บคุณผู้ชมแม้แต่บาทเดียวเลยนะคุณผู้ชมนะ นี่ครับ ใครสนใจยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ ผมบอกเลย ไวแน่นอนครับสองคันนี้ทั้งเรื่องสีและทั้งเรื่องเกรดรุ่นออปชั่นราคาครับผมใครสนใจโทรมาได้ แอดไลน์มาได้ อยากมาดูรถก็บางนาลาซาน 87 แล้วบอกมาหาปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อน ฝากน้องรี่2คันสวยๆ คันนี้ไว้ด้วยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ